ครับวันนี้เรามาอยู่ที่
ไม่ได้ยินหรอก
ไหนนะ
โรงพัก
เรามาอยู่ที่สน.พระราชวัง เรามาเยี่ยมเพื่อนปอมครับ เพื่อนปอมโดนตำรวจจับ
เข้าห้องขัง มันเข้าห้องขังไปแล้ว
มันโดนข้อหานะครับ
ยักยอกทรัพย์
ยักยอกทรัพย์ครับ
มันมาแล้ว
มันกำลัง เราเพิ่งประกันตัวมันออกมา ตอนนี้มันกำลังเดินออกมา
กำลังแย่รู้สึกแย่อิดโรย
แย่มาก
มันอิดโรยเลยปอมเอ้ยบอกว่าอย่าอย่าอย่าบอกแล้ว
แค่ขโมยดอกดาวเรืองเนี่ย
ก็ <laughs> เดินเดินประคอง
มันสมควรที่ไหน
เรียกมันมาปอมครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณขโมยดอกดาวเรืองเป็นเช่นไรครับ คุณเดินผ่านปากคลองตลาดคุณขโมยดอกดาวเรืองทำไมเนี่ย
ขโมยไปไหว้พระโล่งไหมครับ
โล่งไหมครับ
โล่งไหมครับมาขี้โล่งไหมครับ
โล่งแล้วครับ
<laughs> เรามาขี้กันที่ไหนครับ
พระราชวัง
เรามาขี้กันในสน.นะครับ
ที่สุดเลยครับ
ไปแล้วครับ